ตรงขอบตาในแดงไหม เห็นหรือยัง แดงไหม คนดูโทรศัพท์เยอะเห็นไหมตามันแดงปากก็แดงจมูกก็แดงเห็นไหมมันจะเริ่มแดงแล้วตาจะเริ่มรุนออกมาแล้วตังตังดูนะ นั่นเห็นไหมน้ำน้ำมูกก็จะไหลแล้วก็เลือดกำเดาก็จะไหลออก เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเจ็บตาแล้วคันตาแล้ว เริ่มคันแล้วใช่ไหมเริ่มคันหรือยัง คันหรือยังเห็นไหมก็จะมีเสียงร้องออกมาเลยเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมอ่ะ ดูดูตังดูปากก็หุบไปได้นะเห็นไหม ดูปากก็จะอ้าออกอ้าออกดูเห็นไหมอ้าออกอ้าออกเห็นไหมอ่ะ เนี่ยก็จะก็จะร้องเสียงอ้าอ้าอ้าตลอดเวลาเลยคอยดูนะคอยดูนะนั่นเห็นไหม นั่นมันจะร้องแบบนี้แหละนี่แล้วตามจะเริ่มโผล่มา นั่น มันจะร้องอ้าอ้าอ้าตลอดเวลาเลยเห็นไหมคอยดูนะคอยดูนะ นั่นเห็นไหมปากก็จะเริ่มค่อยๆอ้าออกอ้าออกอ้าออกดูปากแดงมากเลย ขอบตาไม่แดงแล้วก็สั่งขี้มูกไหลออกมาเห็นไหม นั่นเห็นไหมมันจะอ้าปากออกอ้า เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมพ่อดูโทรศัพท์เยอะจะเป็นอย่างนี้พ่อบอกแล้วอย่าดูโทรศัพท์เยอะ เห็นไหมมันก็จะพูดอ้าวอย่างนี้แหละ อ๋อทำยังไงอ๋อ อ๋อเอาบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อน เห็นไหมอ่ะก็เริ่มทำร้ายตัวเองแล้วก็จะเลือดไหลออกมาจากตา